สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ vip แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับผมคืนนี้หุ้นดาวโจนส์ปกติเนาะก็ เสาร์อาทิตย์นั้นหยุดสองวันนะครับพี่ๆคืนนี้เป็นคืน สุดท้ายเนาะก่อนหยุดสองวันก็ขอให้มาเด้งๆปังๆด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ก็มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะสำหรับหุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลคร่าวๆนะครับพี่ๆลาวกาชาดผมไม่ห้ากับเก้าไปผลที่ออกสามแปดสองกับสามเก้า สามเก้าเราไม่มีนะครับเราเน้นเก้าสองเขาออกแปดสองนะครับเนาะ มาให้เราก็ไม่ได้นะครับเฉียดไปเฉียดมาแบบนี้ตลอดนะครับพี่ๆอืมนะครับ ก็ในรอบนี้ใครเอาเก้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สามเก้านะครับพี่ๆห้าไม่มาเนาะ ดาวโจนส์ vip ให้หกกับสองผลที่ออกเก้าเจ็ดศูนย์กับ หนึ่งสามนะครับอันนี้ก็ไม่ไม่มาเนาะ ให้ไปให้หลักเจ็ดก็ให้อยู่นะครับสองเจ็ด ออกเจ็ดศูนย์ให้สองสามออกหนึ่งสามนะครับนี่ก็หลุดไปนะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์ปกติให้หกกับเก้ารูดหกนะครับผลที่ออกสี่สามศูนย์หกสามใครเอาหกไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หกสามตรงๆเน้นๆนะครับ เนาะก็ยินดีกับพี่สมาชิกท่านใดที่ตามหุ้นดาวโจนส์ด้วยเมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนแนวทางของนะครับคืนนี้นะครับก่อนไปรับชมก็ขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเนาะเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคเนาะอยากลองเปลี่ยนบ้านก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวของเราคืนนี้ผมได้ไปที่เลขหนึ่ง แล้วก็เลขเจ็ดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับ เจ็ดสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับสามตัวผมให้ไปที่หนึ่ง เจ็ด แปด นะครับ นี่เลย อันนี้ลาวกาชาดนะครับ ส่วนนะครับผม ดาวโจนส์ vip นะครับดาวโจนส์ vip ได้เก้า แล้วก็ห้านะครับ สายรูดให้ไปที่เลขห้านะครับ ให้ไปที่เลขห้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ด นะครับ สามตัวนะครับสามตัวให้ไปที่เก้า ห้า สามนะครับ นะครับผมอันนี้ ดาวโจนส์ vip เนาะ ส่วนนะครับหุ้นดาวโจนส์ปกติ หุ้นดาวโจนส์ปกติคืนนี้นะครับ หุ้นดาวโจนส์ปกติคืนนี้ผมได้ เลขเก้า แล้วก็เลขเจ็ดนะครับพี่ๆสายรูดผมให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับ ให้ไปที่เลขเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้านะครับ สามตัวผมให้ไปที่ สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับหลักร้อย นี่เลยนะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลาวกาชาดดาวโจนส์ vip แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นะครับถ้าใดชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ